สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหัตถจิตนะคะ รายการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณด้วยศาสตร์ของลายเซ็นทุกวันพุธถึงวันศุกร์ค่ะ หกโมงถึงหนึ่งทุ่มครึ่ง อยู่กับม้วยค่ะ และอาจารย์หัตถาเลขจิตค่ะ
สวัสดีครับน้องม้วยครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะฮะวันนี้ก็เป็นวันดีๆนะครับ
วัน ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นวันดีค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงของสิ้นเดือนแล้ว
เอา
นี่แหละวันดี
มาถึงบ้านเลยคราวนี้นะครับนะยังไงก็ตามนะก็เป็นกำลังใจให้แต่ละทุกบ้านนะครับเมื่อเมื่อท่านใดนะครับมีปัญหาก็ชนะอุปสรรคให้ผ่านพ้นไป
<laughs> ค่ะ อืม
เร็วๆนี้ก็วันแรงงานแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะต้องส่งกำลังใจนะคะให้กับพี่น้องชาวเนปาลด้วยนะคะ
ครับ ครับ
หลายๆคน
ใช่แล้วครับ
ติดตามข่าวสารมาเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่เห็นข่าว
ครับ
หนูเองก็ตกใจนะ เพราะว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบเสียชีวิตเนี่ยเป็นหลักพัน
ครับ
จากตอนแรก สองพัน ตอนนี้ขยับมาเนี่ยประมาณ อ่า ห้า ห้าถึงเจ็ดพัน ชีวิตแล้ว
คือผมก็ไม่ทราบว่าจะถึงมือหรือเปล่าแต่ว่าเชื่อว่าขวัญกำลังใจของพวกเรายังส่งต่อเนื่องและก็อย่าให้เป็นอะไรเยอะเลยคือพอทราบข่าวแล้วรู้สึกว่าหดหู่ใจนะครั้นจะไปช่วยเหลือก็โอ้โหนะฮะเดินทางอีกยาวโพ้นนะฮะบางครั้งเนี่ยเครื่องบินที่จะไปช่วยนะฮะเรื่องอาหารการกินก็ลงไม่ได้ด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ก็ลงไม่ได้ด้วยค่ะ นะ คือต้องบอกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยบอกแผ่นดินไหวเนี่ยประมาณ
ครับ ยิ่งใหญ่มาก
เจ็ดจุดห้า ริกเตอร์ได้นะ ก็ต้องบอกว่ารุนแรงมากทีเดียวนะคะแล้วก็หลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวเนี่ย
ครับ
after shock ประมาณเกือบ สี่สิบ ครั้งนะคะ นี่คือส่วนหนึ่งนะคะที่เราได้เห็นภาพกันแต่ยังมีอีกหลายส่วนเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโบราณสถานนะคะที่เป็นซากปรักหักพัง หรือแม้กระทั่งอาคารบ้านเรือนอย่างเนปาลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตึกและอยู่ติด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 กันเป็นเหมือนแหล่งชุมชน ฉะนั้นเวลาที่เกิดเหตุทีเนี่ยมันเหมือนโดมิโนค่ะ ล้มทีมันล้มหมดเลยนะคะ ก็มีทั้งผู้ผู้ที่เสียชีวิต แล้วก็ผู้ที่รับบาดเจ็บ ซึ่งได้รับบาดเจ็บเนี่ยเยอะมากแล้วต้องบอกว่าโรงพยาบาลเขาก็ไม่มีแล้วค่ะ
อืม
เพราะมันพังไปบ้างแล้ว
ครับ
ก็ต้องนำผู้ผู้ป่วยผู้เจ็บเนี่ยมาอยู่ตรงกลางถนนกันนะ หลายคนเห็นภาพที่เกิดขึ้นนะคะ หรือแม้กระทั่งเด็กทารกก็มีเด็กตัวเล็กๆเนี่ย
เล็กๆเยอะน่าสงสารครับ
ที่เขาไม่สามารถที่จะหนีได้หรือวิ่งหนีไม่ได้หรือว่ารอดมาแล้ว หาพ่อหาแม่ก็ไม่เจอเนี่ยค่ะก็บอกว่าตอนนี้นะคะทั่วโลกได้ระดมทั้งบุคลากร
ครับ
นายแพทย์ อาสาสมัครนะผู้ที่เป็นล่าม แล้วก็รวมไปถึงเหล่าทหารนี่แหละนะคะที่ไปช่วยกันไปช่วยเหลือกันหรือแม้กระทั่งในส่วนของเมืองไทยเองเนี่ยล่าสุดกองทัพบกก็เพิ่งได้ส่งทหารไปช่วย
ครับ
นะแล้วก็ไปรับคนไทยที่ติดอยู่ที่เนปาลเนี่ยกลับมาแล้วพื้นที่ที่รับผลกระทบก็มีทั้งเนปาลด้วย
อืม ครับ
แล้วก็กระทบนะไปถึงทิเบตประเทศจีนก็มีบางส่วนที่โดนผลกระทบไปเหมือนกัน
คือพวกนี้นะฮะเหมือนเหมือนว่าจำครั้งหนึ่งได้ไหมฮะที่ประเทศไทยได้เจอสึนามิครั้งก่อนนะฮะนั่นก็สูญเสียเยอะนะฮะแต่พอถึงคราวเห็นนะเหตุบ้านการเมืองต่างถิ่นต่างฐานเนี่ยเขาเป็นกันเราก็รู้สึกหดหู่ใจไม่อยากให้เกิดขึ้น
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
ภัยธรรมชาติเนี่ยเวลาจะมานะว่าภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่มีใครรับรู้หรอกนะฮะว่าจะมาจะเกิดขึ้นอาจจะเตือนได้แต่ความรุนแรงที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่าง
ค่ะ อืม
aftershock ที่เกิดขึ้นอย่างที่เชียงรายที่ผ่านมานะมั้ย
ใช่ค่ะ โอ้โฮนั่นก็ ใช่หนูจำได้
นั่นเราก็ถือว่าเยอะแล้วนะฮะ
เยอะมากนั่นคือคือรู้สึกว่ารุนแรงแผ่นดินนี่แยกเลยนะ
นะฮะครับผม ใช่ครับ
แต่ว่าอย่างที่นี่เองเนี่ยก็เป็น ต้องเป็นเหตุการณ์รุนแรงในรอบปีนี้เลย
ครับ
ฉะนั้นนะเราไม่รู้อย่างที่อาจารย์ได้บอกแหละค่ะ เราไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉะนั้นสิ่งในตอนนี้ต่างๆ สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นแล้ว เราคงทำได้คือส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็รวมไปถึงปัจจัยทุนทรัพย์ต่างๆ เครื่องอุปโภคบริโภค
ครับ
ตอนนี้เขาต้องการมาก
ช่องทางไหนของน้องมวยครับวันนี้อ่า
นะคะก็ต้องบอกว่าในส่วนขององค์กรต่างๆนะที่เปิดรับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริจาคเงินบริจาคทุนทรัพย์เองก็ตามเนี่ยมีหลากหลายองค์กรเลยนะคะ
ครับ ครับ
แต่อย่างที่ของเราที่มีเลขบัญชีขึ้นมานั้นคือของทางสภากาชาดไทย
ครับ ใช่ครับ
นะใครที่อยากที่จะร่วมกันนะคะช่วยเหลือพี่น้องเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยที่เจอเจอกับเหตุเพศภัยแบบนี้
ครับ
สามารถที่จะโอนโอนทุนทรัพย์หรือว่าโอนปัจจัยเนี่ยเข้าไปตามชื่อบัญชีนี้ได้เลยนะคะ
ครับ
ส่วนท่านไหนนะคะที่อาจจะพอมีในส่วนของกำลังแรงคนเห็นว่าตอนนี้เขามีการรวบรวมเป็นกลุ่มเป็นองค์กรกันด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ที่เขาหากันมากๆนั่นคือล่ามที่สามารถพูดภาษาของเนปาลได้นะหรืออย่างน้อยเนี่ยก็ไปช่วยเรื่องของการสื่อสารกันแพทย์อาสาต่างๆที่เดินทางจากประเทศไทยไปเนี่ยหลายชีวิตจริงๆนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ก็ต้องบอกว่านี่คือน้ำจิตน้ำใจที่เราหยิบยื่นแล้วก็ให้ความช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน และเมื่อก็เชื่อค่ะว่าเหตุครั้งนี้นะคะเป็นเหมือนการสมัครสมานสามัคคีของคนทั้งโลกเลย
ครับต้องช่วยกันนะท่านผู้ชมนะฮะคือเราคิดว่าทุกอย่างทุกสิ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกประเทศนะเราปันน้ำใจเราปันรอยยิ้มนะฮะแล้วก็สร้างสรรค์นะส่งเสริมนะให้กับนะทุกถิ่นทุกฐานนะครับเราก็จะเป็นการที่สังคมที่น่าอยู่มากขึ้นครับ
อืม นะก็ติดตามข่าวสารติดตามข้อมูลกันนะคะแล้วก็สำหรับใครที่กำลังตามหาไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องนะคะที่อาจจะอยู่ที่เนปาลเองก็ตามเนี่ยหรือว่าในส่วนของภูเขาเอเวอเรสต์เองก็ตามเราส่งกำลังใจให้จริงๆนะคะ
ครับ
ก็ได้ข่าวมาอย่างที่มีนักศึกษาหกคนที่ได้ไปเป็นแพทย์อาสาด้วยนะตอนนี้ก็ปลอดภัยกันแล้วนะคะ
ครับ ครับ
จริงๆก็อยากจะส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนรวมไปถึงทุกๆคนที่ตอนนี้นะคะอาจจะอยู่ในช่วงของวิกฤตของชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานอย่างที่นุ้ยบอกไงว่าสิ้นเดือนแล้วบางคนแทบขาดใจค่ะหนี้สินก็มารายจ่ายจรรายจ่ายประจำก็มาเราจะส่งพลังส่งกำลังใจให้แบบนี้แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้ครูหัตถาแข็งแรงขึ้นแล้วด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับนะฮะหลังจากที่ป่วยมานะผมก็เชื่อว่าเรื่องของกรรมฐานสมาธิช่วยได้นะฮะ
อืม
ยาแพทย์ก็ส่วนหนึ่งนะอย่างน้อยเนี่ยใจเราต้องเข้มแข็งก่อนบางครั้งเนี่ยการรักษาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากกายนะแล้วก็ดวงจิตเรานะถ้ามีความเข้มแข็งมีเติมพลังแล้วก็เราพร้อมที่จะให้เสมอเนี่ยไม่มีวันตายเลยครับแล้วไม่มีวันเจ็บนะฉะนั้นอมตะครับเชื่อผม
ค่ะ ค่ะ
นะความดีอมตะนะฮะแล้วก็เราก็ตรงพื้นที่อีกอย่างวันที่ถึงนี่วันที่สามพฤษภา
ค่ะ ใช่ค่ะต้องบอกว่าใครจะไปต่อยอดต่อบุญกันนะคะ
นะครับที่ไหนน้องมวยครับ ครับ
ก็สามารถที่จะไปร่วมบุญกันได้นะที่วัดวังหินเขาชะเอมอำเภอท่าตะเกียบนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราสิบนาฬิกาเป็นต้นไป
ครับ
ครั้งนี้นะคะ เป็นพิธีทอดพระป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถ
ครับ
สร้างอุโบสถกาญจนาภิเษกแล้วก็รวมไปถึงนะคะ เป็นการวางศิลาฤกษ์ศาลาอเนกประสงค์ชาปนสถานด้วย ครั้งนี้อยากทำบุญไปร่วมบุญกันที่วัดและที่สำคัญเลยต้องบอกว่า เงินที่คุณผู้ชมได้ร่วมกันทำบุญเข้ามาตั้งแต่วันไหว้ครูเนี่ยที่ครูหัตถาได้แบ่งส่วนในการทำถนนนะคะ
ใช่
แล้วก็ครั้งนี้ก็จะนำไปร่วมกันเป็นการทอดผ้าป่าสามัคคีด้วย
ครับก็คือส่วนนี้นะฮะเราจะได้ดำเนินการในเรื่องของการสร้างเมรุและอุโบสถนะรวมถึงการบวงสรวงสักการะนะผมเองไม่ได้มีค่าตัวอะไรฮะในบวงสรวงในพิธีอะไรครั้งนี้ทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่นะในครั้งหนึ่งนะที่ทีมงานเราได้บวชนะที่ฉะเชิงเทราน้องทีมงานเราแล้วก็พบไปเจอนะครับพระเดชคุณท่านเจ้าวาดท่านก็นะให้ผมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโบสถ์ครั้งนี้โบสถ์เนี่ยฮะผมอยากจะช่วยอยากจะทำนะครับโดยเฉพาะโครงการที่สำเร็จเสร็จสิ้นมาก็คือที่อำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกวัดบ้านดงแล้วก็อีกที่หนึ่งที่ดำเนินการอยู่ก็คือที่สระแก้วก็คือวัดคลองบักนัดและอีกที่หนึ่งเนี่ยคือวัด
<coughs> ค่ะ อืม ค่ะ นี่แหละค่ะ
วังหินเขาชะเอมสามโบสถ์ด้วยกัน
ค่ะ
รอบปีนี้ฉะนั้นแล้วนะสิ่งที่เราจะต้องช่วยเสริมเติมเต็มนะก็ช่วยกันนะแล้วก็เป็นกิจกรรมแรกในในส่วนเบิกฤกษ์นำชัยเลยนะครับในการ
อืม
เมนนี่ก็ถือว่าเป็นสถานที่นะก็ว่าคนเราต้องเตือนสตินะถึงความตายนะฮะ อันนี้ส่งผลบุญเยอะนะจะทำให้เรื่องของการต่อยอดต่อชีวิตนะฮะจะทำให้หนทางที่อับเฉามองไม่เห็นเนี่ยมีความสว่างไสวขึ้นมาได้นะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วอันนี้ส่งผลบุญก็ทำพร้อมขึ้นมาการสร้างโบสถ์ในครั้งนี้ด้วยฉะนั้นเชิญเรียนเชิญใครว่างก็ไปกันวันอาทิตย์ที่สามพฤษภาคมวันหยุดต่อเนื่อง
อืม นะ ใช่ค่ะ
หนึ่งถึงห้าใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหเต็มเต็มครับ
เขาบอกว่าครั้งนี้ได้มีโอกาสหยุดยาวเนาะได้พักผ่อน
ครับ
ได้ชาร์จแบตตัวเองแล้ว ก็อย่าลืมนะ ในส่วนของทางพุทธศาสนาเราไปร่วมบุญกันนะคะ
ครับ
เดินสายบุญร่วมครูหัตถาแบบนี้นะคะ ใครจะไปเจอเจอกัน สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ต้องฝากด้วยนะสำหรับการอบรมกสิณไฟฟื้นฟูสุขภาพนะคะ
ครับ
ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ ที่ สิบสาม เหรียญพระรามเก้า ต้องบอกว่าจริงๆแล้วตอนแรกรับ สองร้อย ท่านใช่ไหมคะอาจารย์
ตอนนี้เต็มนะเกินมาสามสิบกว่าท่านแล้วนะท่านผู้ชมครับนะฮะ
โอ้โหนี่ล้นแล้วค่ะล้นมาแล้วนะ
ครับ
แต่ว่าอ่ะก็ยังเปิดรับให้คุณผู้ชมได้โทรเข้ามาลงทะเบียนกันอยู่นะคะ เพราะว่าอยากจะให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ไปอบรมกสิณไฟ ได้ไปนั่งสมาธิกรรมฐาน ได้ไปเจอเจอกันด้วย
คือถ้าเต็มตามจำนวนนะคือถ้าเกินเนี่ยเกินตามจำนวนที่เราเต็มแล้วเกินจำนวนเต็ม
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะหยุดรับทันทีเนี่ยตอนนี้เกินมาส่วนหนึ่งแล้วยังพอไหวอยู่เพราะว่าท่านมาฟรีๆเราก็เตรียมสถานที่เตรียมอาหารการกินให้ท่านโดยไม่เสียสตุ้งสตังค์กันมันจะมาต้องเสียมาเป็นก้อนใหญ่ก้อนเล็กไม่มีนะแต่ว่าจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูด้วยการบูชาวัตถุมงคลอันนั้นก็เรื่องหนึ่งเพราะว่าโครงการของเราเนี่ยจะทำอย่างต่อเนื่องอย่างที่เสร็จเดี๋ยวก็จะไปที่กาญจนบุรีแล้วก็จะไปที่
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะมีไปถึงเชียงใหม่ด้วยอ่ะโคราชด้วย
โคราชนะฮะโคราชแล้วก็เชียงใหม่
และเชียงใหม่หลายคนรอคอยเหมือนกันนะส่งข้อมูลส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาอยากจะรู้ว่ามีกี่ท่านที่รอคอยกันอยู่
ครับ
ก็อาจารย์บอกว่าจะพยายามเดินทางไปให้ได้ทั่วทุกภาค
ใช่ครับ
จะได้มาเจอเจอกัน แต่ว่าครั้งนี้นะคะ ยังสามารถโทรเข้ามาลงทะเบียนกันได้ที่ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สอง แล้วก็ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง เเก้า สาม หก เก้า เจ็ด นะคะ รีบโทรเข้ามาลงทะเบียนกัน ฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่าย
ครับ
มาหัว มาด้วยหัวใจอย่างเดียว เพราะว่าครั้งนี้หัวใจครูครูหัตถาดูแลทุกท่านอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะคะ
ครับ
ก็ฝากเอาไว้แล้วก็พูดถึงในเรื่องราวของคืนชีวิตด้วย
ครับ
พรุ่งนี้เองนะคะอาจารย์ก็จะลงพื้นที่คืนชีวิตให้กับน้องน้องต้นน้ำ
พรุ่งนี้ครับท่านผู้ชม ครับ
นะคะ
เพราะว่าตอนแรกกับน้องเนี่ยนะฮะผมได้ทราบข่าวมาจากหน้าหน้าหน้ากิจกรรมดีๆนะฮะในแฟนเพจหรือในส่วนที่นะได้เข้ามาแท็กให้กับ
อืม
Miracle Channel นะผมก็ไปเจาะลึกนะดูจนเป็นที่แน่ใจไปสอบถามตรวจสอบว่าน้องจำเป็นจริงๆ
ค่ะ อืม
ป่วยเนี่ยป่วยเนี่ยหนึ่งขวบสี่เดือนด้วยกันคุณหมอนั่งคุณหมอนะฮะก็นัดไปเข้าห้อง
ค่ะ
ไอ ซี ยู บ้างนะฮะอยู่ห้องพิเศษบ้างดูแลเพราะว่าตอนนี้เจาะไม่ได้น้องคือเจาะต้องหายใจน้องมุ้ยเห็นไหม
ค่ะ ถ้า
ที่น้องอะไรนะฮะ
น้องกะ น้องกระแต้วตอนนั้นเออ
น้องกระแต้วนะที่เจาะคอในเด็กป่วยกันเยอะเนาะ
ค่ะ
อ่าแต่นั้นแล้วเนี่ยเด็กคนนี้ยังไม่เจาะเพราะว่ายังเล็กอยู่นะฮะขวบสี่เดือนแล้วนะสมมติจะไม่ช่วยนะฮะตอนนี้ได้อาหารทางสายยางแล้วก็ป่วยเด็กยังเล็กนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะป่วยเจ็บขนาดไหนนะฮะจะรอดไม่รอดยังไงแต่ทราบจากจากคุณแม่ไปปุ๊บเนี่ย
อืม
ผมตอนนั้นก็ป่วยอยู่เหมือนกันนะช่วงป่วยนะฮะก็ยังเฟ้นหา
ค่ะ ค่ะ
สองครอบครัวด้วยกันตอนนี้ติดต่อมาครอบครัวนะอยู่ใกล้ๆเราอยู่แถวโซนของมินบุรีก็จะลงพื้นที่ในพรุ่งนี้นะครับพร้อมกับน้องมวยแล้วก็ทีมงานไปเอาเงินที่ท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะในสละทรัพย์ปัจจัยในการไหว้ครูครอบครูขันกำนันศรีกำนันครูเนี่ยแล้วก็จะไปมอบให้น้องพร้อมกับถังออกซิเจนนะครับเครื่องช่วยหายใจต่างๆและอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่จะมอบให้เขาเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นและขอความช่วยเหลือมาแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ส่งเรื่องราวเข้ามานะทีนี้หลากหลายคนรอคอยอยู่ไหมเยอะนะฮะเพียงแต่ว่าตอนนี้เงินบริจาคในโครงการของอที่สละเข้ามาในของครอบครัว
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้
Miracle Channel ไม่มีแล้วนะฮะ
อืม
คือพอเรามีปุ๊บเนี่ยเราสลัด
ค่ะ เราลงพื้นที่เลย
คือเราลงพื้นที่นะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าสลัดก็คือนำทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยครับเอาไปมอบให้กับน้องโรงเรียนน้องๆหนูๆจนสำเร็จเสร็จสิ้นจนในที่สุดก็ต้องต่อยอดด้วยเงินครูดังนั้นท่านผู้ชมท่านใดอยากจะสละทรัพย์ปัจจัยมาสนับสนุนโครงการครั้งนี้เพราะครอบครัวครั้งนี้เป็นครอบครัวที่สี่สิบกว่าๆแล้วนะสี่สิบเท่าไหร่น้องม้วย
อืม ค่ะ ใช่ค่ะประมาณ สี่สิบเอ็ด แล้วค่ะ
สี่สิบเอ็ดแล้วไหมฮะจะต่อยอดนับเป็นร้อยนับเป็นพันนะฮะฉะนั้นแล้วสนับสนุนโครงการนี้แนะนำเลยครับว่าสละทรัพย์ปัจจัยผ่านโครงการได้เลยนะครับ
อืม อ๋อ ค่ะ นะ ก็มาร่วมกันได้นะคะ ก็ใครที่อยากจะร่วมกันในเรื่องของการช่วยเหลือโครงการ
ครับ
Miracle มหากุศลคืนชีวิต
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริจาคทุนทรัพย์ หรือว่าที่ไปเจอเจอพบเห็นบุคคลตกทุกข์ได้ยากบอกกล่าวเข้ามานะคะ ชื่อบัญชีด้านหน้านี้เลยนะคะ ส่วนใครที่ไปเจอเจอได้ยินได้ฟังบุคคลที่ตกทุกข์ได้ยากนะ ก็ส่งต่อเรื่องราวเข้ามาระบุชื่อนามสกุลนะคะ รวมไปถึงรายละเอียดและเบอร์ติดต่อกลับที่สามารถติดต่อกลับได้นะ บางท่านส่งเรื่องราวมาอย่างละเอียดเลย แต่ไม่มีเบอร์ติดต่อกลับเนี่ยบางทีเราไม่สามารถที่จะติดต่อกลับไปสอบถามข้อมูล ฉะนั้นส่งมาทั้งทีแล้วขอข้อมูลอย่างละเอียดนะคะ แล้วก็จะรีบดำเนินการในการลงพื้นที่ให้เร็วที่สุด อย่างที่อาจารย์ได้บอกว่าตอนนี้ยังมีอีกหลายร้อยชีวิตที่รอคอยความช่วยเหลืออยู่นะคะ นอกจากเคสของน้องต้นน้ำแล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนของโรงเรียนที่ ห่างไกลถิ่นทุรกันดารมากมายเลยนะคะเราจะคงเดินเดินลงพื้นที่อยู่แล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์การเรียนการกีฬาเช่นเดียวกัน
น้องมวยอยากเห็นน้องต้นน้ำด้วยฮะนะครับอ่ามาดูกันนะครับนะฮะการน้องเป็นลักษณะนี้เลยครับนะฮะ
อยากเห็นแล้วค่ะ มีภาพคุณผู้ชมได้ชมกันอ่านี่มันอันนี้เป็นส่วนของภาพที่เนปาลนะ
เนปาลนะครับนะฮะ
นะเดี๋ยวจะมีภาพของน้องให้ได้ชมกันด้วยนะคะว่าน้องหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะแต่อย่าลืมนะคะเป็นหูเป็นตากันส่วนในใครที่จะมีอุปกรณ์การเรียนการกีฬาอันนี้จะนำมามอบให้เพราะว่า
ครับ ครับ
สิบเอ็ด กว่าโรงเรียนที่อาจารย์จะลงพื้นที่กันอ่านี่คือน้องน้องต้นน้ำ
อ่าเนี่ยมาแล้วครับ อืม เล็กนะฮะขวบสี่เดือนนะฮะช่วยตัวเองไม่ได้แล้วก็คงผ่าคงเจาะก็คงลำบากนะท่านผู้ชมนะรอคอยแต่เรื่องของเครื่องออกซิเจนนะฮะแล้วก็ถังออกซิเจนซึ่งพรุ่งนี้ผมจะลงไปในพื้นที่แล้วก็จะเห็นภาพนะถ้าเป็นไปได้พรุ่งนี้ท่านคงได้เห็นแล้วนะฮะในส่วน้ที่
ค่ะ โอ
น้องสารนะท่านผู้ชมนะฮะน้องเขาเองก็ไม่ใช่มี คุณแม่ต้องออกจากงานมาดูแลคุณน้องเลยนะฮะน้องตัวเล็กๆเนี่ยเกิดขึ้นมาส่วนใหญ่เราจะเห็นเนี่ยน้องส่วนใหญ่จะเห็นเนี่ยก็ประมาณ
ค่ะ อืม
เจ็ดขวบแปดขวบโตแล้วผ่าแล้วเรียบร้อยแต่น้องอย่างนี้อนาคตเนี่ยมีโอกาสที่ผ่าเจาะคอแล้ว
ค่ะ อืม โอ๊ย
นะฮะ
แล้วขวบเดียวเอง
เห็นแล้วก็น่าสงสารแล้วขวบเดียวโอ้โหนะทรมานนะถ้าเป็นไปได้ท่านผู้ชมท่านใดนะฮะที่
อืม
ให้กำลังใจน้องนิดนึงนะครับโดยที่ว่าทราบปัจจัยเข้ามานะครับเราเองแล้วก็เป็นสื่อประสานแล้วก็ผมเองในนามประธานมูลนิธิถาธรรมที่ทำหน้าที่ในพิธีกรของครอบครัวมิราเคิลทำดูแลโครงการนี้มาอย่างต่อเนื่องท่านก็เห็นว่าลงพื้นที่จริงๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งั้นท่านท่านไม่ต้องกังวลเลยว่าว่าทรัพย์ไม่ถึงเรา
อืม
พร้อมกับทีมงานมิราเคิลเนี่ยจะลงไปช่วยน้องเขาถึงบ้านเลยไกลแค่ไหนเราก็จะไป
ค่ะ อืม ก็จะไป
อันนี้เคสแรกที่อยู่ใกล้ๆปกติก็ร้อยเอ็ด
ค่ะ โอ้โฮ
นะปกติกำแพงเพชร
ใช่ค่ะนู่นอยุธยานู่นไกลเลยแหละ
นครสวรรค์ นะฮะหรือโครงการที่ที่พวกเราไปเนี่ยไกลๆนั้นแต่เคสนี้เป็นเคสที่ขอความช่วยเหลือมานะครับนะฮะนะครับ
ค่ะ นะคือต้องบอกว่า เราเห็นในส่วนของสุขภาพนะเรื่องของชีวิตเป็นสำคัญไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามส่งเรื่องราวเข้ามานะคะก็จะได้ลงพื้นที่กันไปส่วนภาพบรรยากาศคุณผู้ชมคงจะได้เห็นกันละนะสำหรับ
อืม อืม
น้องต้นน้ำนะ
ครับ
อีกหนึ่งชีวิตที่รอคอยความช่วยเหลือจริงๆนะเคสนี้เป็นอีกหนึ่งเคสที่น้องยังเด็กมากเลย
เด็กมาก ตั้งแต่เจอมาก็คือเล็กที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่นะก็ช่วยกันนะคะส่งต่อน้ำจิตน้ำใจนะบอกกล่าวกันได้นะมาร่วมบุญร่วมกันนะมีมากก็แบ่งปันกันมากมีน้อยแบ่งปันกันน้อยแต่เรามาร่วมบุญกันได้กับการคืนชีวิตกันแบบนี้นั่นเองนะคะ
หรือถ้าไม่มีเนี่ยก็สามารถแจ้งมาอย่างที่น้องมวยบอกนะครับมาแจ้งมาบอกกล่าวกันนะฮะเราก็พร้อมที่จะลงไปในพื้นที่นี้นะครับท่านผู้ชมครับ
อืมใช่ เอาล่ะนะคะแต่ว่าพูดถึงเรื่องราวของการช่วยเหลือการคืนชีวิตเนี่ยต้องบอกว่าในอีกในส่วนหนึ่งคือเรื่องของสายบุญ
ครับ ครับ ครับ
ที่อาจารย์เองก็ไม่เคยทิ้งเลยไม่ว่าจะเจ็บจะป่วยลงพื้นที่ในงานบุญตลอด
นี่น้องมวยว่าวันนี้จะมีภาพดีๆกัน
ค่ะมีภาพบรรยากาศด้วย
นี่ลืมไปหมดแล้วไปช่วยที่ไหนบ้างเนี่ยเยอะมากเลยผู้ชมนะผมต้องต้องถามน้องมวยแทนแล้ว
<laughs> โอ้โห ทุกสัปดาห์นี้ต้องบอกว่ามีพิธีนะหรือว่ามีในส่วนของงานบุญให้อาจารย์ได้ต่อยอดจริงๆนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าที่นี่นะคะเป็นที่พระสมุทรเจดีย์นะคะวัดพระสมุทรเจดีย์ที่จะเป็นพิธีพุทธาเทวาภิเษกหลวงพ่อโต
เหรอ ครับ อืมใช่ครับ อืม วันนั้นก็ยังป่วยอยู่
ใช่ค่ะ
จำได้ครับ
วันนั้นยังลุ้นว่าเอ๊ะอาจารย์จะมีเสียงจะไหวไหมนะเพราะว่าฝนตกหนักมากและวันนั้นก็เกิดปาฏิหาริย์กันด้วยคือฮากันมากใน
ครับ อืมครับ ฮะ ครับ
Facebook ของ Miracle กันนะคะแต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมได้ไปชมภาพบรรยากาศก่อนค่ะว่าพิธีในวันนั้นนะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างชมเลยค่ะ
ครับ
อันนี้คือบริเวณนะคะณวัดพระสมุทรเจดีย์นะคะอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนี่เอง
ครับ
นะก็เป็นพิธีพุทธาเทวาภิเษกหลวงพ่อโต
ถ้าจำได้เนี่ยสายฝนไม่ยอมหยุดนะจนไปถึงเนี่ยต้องเปลี่ยนชุดในรถตู้นะฮะแล้วก็ลงมานะ
นะ ค่ะ อืม ค่ะ
ปักธูปขอบารมีนะฮะศรีคุรุเทพหลวงพ่อโตเนี่ยครับรวมทั้งบารมีหลวงพ่อโตเนี่ยให้ฝนหยุดกันนะฮะแล้วก็ท่านประธานนะฮะชมรมพระเครื่องนะครับคุณหอย
ค่ะพระเครื่องสมุทรปราการอ่า
คุณประการคุณหอยนะฮะก็มาเป็นประธานพิธีนะครับงานนี้
แต่ถ้าเมื่อสักครู่คุณผู้ชมได้เห็นพื้นนี่คือยังเปียกๆเลยนะ
เปียกอยู่ครับนะใช่ครับ
เนี่ยแหละค่ะบอกว่าใครที่ได้มีโอกาสได้เข้าร่วมพิธีวันนั้นเขาบอกว่าผู้คนมากมายจริงๆ
ครับ ครับ
นะคะที่ไปร่วมบุญร่วมกันจะฝนตกยังไงก็แล้วแต่อาจารย์ไม่หยุด
แฟนรายการหลากหลายท่านก็ติดตามไปนะฮะ
ค่ะ
คือประเภทว่าพื้นยังเปียกอยู่นะฮะนะฮะแล้วก็
เมื่อสักครู่แวบนั่นก็คือคุณเอฟ
อ่าครับ
ธัญนพก็ไปร่วมงานด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ก็นี้ก็เป็นในส่วนของพิธีทางพระเครื่องจริงๆก็ทางชมรมพระเครื่องเนี่ยก็อยู่คู่กับมิราเคิลมาโดยตลอดเลย
ท้องฟ้าเปิดล่ำไรล่ำไรนะถ้าใครจำได้วันนั้นน่ะฝนตกทั่วกรุงเทพ
อ่า ค่ะใช่ค่ะกระหน่ำมากเลย
<laughs> ทั่วเลยเนี่ยโอ้โหน้ำท่วมนะฮะนั่นมีที่นี่ตรงนั้นนะฮะที่หยุดแล้วก็หยุดยาวด้วยนะฮะจนได้ถ่ายทำจนเสร็จเสร็จสิ้นนะครับ
มันเห็นภาพใน Facebook คือมีมีคนจับภาพได้เนี่ยเป็นภาพเหมือนฟ้าเปิดเลย
นะฮะ ฟ้าเปิดเลยนะท่านผู้ชม
กลายเป็นสว่างเลยนะเป็นการเบิกฤกษ์นำชัยในวันนั้นนั่นเอง
ครับนะคือบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงนะฮะด้วยบารมีครูนะฮะบารมีพระนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะฮะก็จะทำให้ประสิทธิผลนะในสิ่งที่เราพึงปรารถนาพอเราคิดดีเจตนาดีพิธีกรรมนะฮะเราก็จะต้องทำให้เต็มที่ไม่ว่าสิ่งที่ได้คือโครงการต่างๆส่วนใหญ่จะมีการนัดหมายล่วงหน้ามาแล้ว
ค่ะ อืม
คำว่าไม่สบายน่ะ ใช้ไม่ได้
ค่ะ ไม่หยุด
ต้องใช้เสียงนะต้องใช้พิธีกรรมต้องใช้สมาธิตอนนั้นต้องชาร์จแบตเตอรี่กันอย่างต่อเนื่องท่านผู้ชมนะครับผมจะไม่ยอมหยุด
ไม่ได้เลย ค่ะ
นะฮะ
เชื่อค่ะอาจารย์ เพราะว่า
ไม่ยอมหยุด
ไม่ว่าจะป่วยอะไรก็ตามแต่
นะฮะ
แต่แบบว่าทุกคนรอคอยกันอยู่
ครับ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นในโครงการครั้งนี้นะฮะ
นะคะ
บางท่านอาจจะเห็นอยู่ไม่เต็มวันเพราะว่าช่วงเช้านั่นแหละฮะ
นี่แหละ
<laughs> สังขารมีแค่นั้นแหละครับ
ค่ะ แต่ว่าวันนั้นนี่หลายๆคนที่ในส่วนของทางชมรมพระเครื่องเอง
นะฮะต้องขอสังขารไปทำครับ ครับ
ก็ดีใจนะได้เจอเจอกันค่ะ
แต่พิธีพิเศษจริงๆนะผู้ชม นะฮะ ใครไปที่นั่นก็น่าชื่นชมนะครับเพราะพิธีใหญ่จริงๆนะฮะพิเศษ
ในรอบปีนี้นี่ต้องบอกว่าอาจารย์ทำพิธีบวงสรวงที่เกี่ยวกับ
ครับ พระนะฮะ
การหล่อพระเทวาภิเษกนะมากมายเลย
นับเป็นสิบนะฮะเป็นสิบครับใช่ครับ เวลาเข้าไปที่กรรมใหญ่นะเวลามีพราหมณ์เนี่ยส่วนใหญ่เราบางทีเรานั่งนะแล้วเราก็จะรู้สึกว่าอยากจะทำพิธีทุกๆพิธีนะฮะนั้นวัดวาอารามต่างๆเนี่ยที่อยากได้เจ้าพิธีที่ชื่อครูอัฏฐาคนนี้นะฮะแล้วก็พยายามนะฮะเขาเรียกว่าประหยัดงบวัดนะเพื่อเอาไปสร้างดูแลวัดวาอารามต่างก็ติดต่อติดตามทางช่องมิราเคิลนะทีมงานนะโทรกันเข้ามานะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่รับรองนะคะว่าได้มีโอกาสได้ไปร่วมบุญกันอย่างแน่นอนอย่างเดือนพฤษภาคมนี้นะเดี๋ยวจะทยอยบอกคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าทุกสัปดาห์จริงๆนะคะที่อาจารย์จะไปทำพิธีกัน
ครับ อืม ทุกสัปดาห์นะฮะ
นะก็ติดตามนะหรือว่าใครอยากจะไปร่วมบุญกันเนี่ยก็ไปเจอเจอที่วัดนะคะ
ครับ
ทำบุญร่วมกันทำที่วัดได้
ครูประกำช้างครูขอช้างนะฮะมีไว้ นะถือไว้นะถือให้ขึ้นใจแล้วก็พยายามนะให้ประสิทธินะฮะพรชัยทั้งปวงนะครับให้เกิดขึ้นด้วยแรงศรัทธาครูบูชาพระทำอะไรก็ต่อยอดพระพุทธศาสนาเดินยอดด้วยนะฮะมีแรงแห่งพระบุญตาเนี่ยเราก็พยายามให้เป็นกันศิษย์มีครูทุกๆท่านทุกคนนะครับทำสิ่งใดก็เราจะได้มีหลักเป็นฐานมีความยึดมั่นนะฮะต่อสรณะครูบาอาจารย์เพื่อศรัทธาครูบูชาพระนั่นเองนะฮะเราก็จะเห็นทุกที่ทุกทาง
ค่ะ
ไปทั่วทิศนะฮะมีนะฮะศิษยานุศิษย์นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่สร้างพระหรือว่าแม้แต่บุคคลที่เป็นบุคคลธรรมดานะพ่อค้าประชาชนชาวนาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็มีนะครับมาด้วยกัน
ค่ะใช่ แต่ทุกครั้งที่ได้ได้มีโอกาสได้เห็นเวลาที่ทุกคนได้ไปรวมกัน
ครับ
ก็จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องน่ายินดีมาก เพราะทุกคนจะตั้งใจ
ไม่มีวันนะ
ใช่ นิ่ง
ไม่มีลาภยศยศถาบรรดาศักดิ์ไหนทอดไว้คลองตรงนั้นนะไว้หน้าวัดนะที่เหลือไว้เป็นศิษย์มีครูเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช
ทุกคนมาพร้อ่มด้วยใจนะแล้วก็ไม่แบ่งว่าคนนู้นนะลูกท่านหลานเธอไม่ใช่ครับนะ
อ๋อ ทุกคนต้องบอกว่ามาเป็น เป็นศิษย์ของครูหัตถาเหมือนกันหมดเลย
ครับนะฮะทุกคนก็พร้อมที่จะในประสิทธิให้
นี่แหละค่ะนะ ก็อันนี้ก็คือที่วัดบางพลีใหญ่ในนะคะ
ครับ
พระสมุทรเจดีย์ ใครที่ได้มีโอกาสได้เข้าร่วมพิธีวันนั้นก็บอกว่า โอ้โห ภาพบรรยากาศ
นะครับ
อันนี้ อันนี้ของคุณเอฟด้วยเหรอคะ
บรรยากาศเนี่ยถ้าต่อ จะจะมีการถ่ายทอดทางพระเครื่องหมดสยามรู้สึกจะเป็นต้นต้นเดือนนะครับคอยติดตามเลยครับว่าเข้มข้นอย่างไหนว่าพิธีครั้งนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับคุณเอฟก็สัมภาษณ์นะทีเดียวเลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ่า นี่ของ
นะครับ
นี่คุณเอฟนี่เขาก็จะประจำอยู่แล้วกับพระเครื่องเมืองสยาม
จำไปแล้ว ครับ
ในครั้งนี้ก็เลยพิเศษเลยทั้งอาจารย์ถาแล้วก็เพชรได้มาเจอเจอกันแต่
ครับคุณเอฟก็จะจำได้ว่าครั้งหนึ่งรถคว่ำไปนะครับตัวเองไม่เป็นไรเป็นที่ฮานโลกใส่
อ่า ใช่ค่ะ คือต้องบอกว่า โอ้โหทั้งหน้าหนังสือพิมพ์เลยนะคะ
ไอที่เลยครับ นะครับ
รถคว่ำจนตอนนี้รถขายทิ้งไปแล้วเพราะขับต่อไม่ได้จริงๆ แต่ตัวเพชรไม่เป็นอะไรเลย
ครับ
ศรัทธาครูบูชาพระจริงๆนะคะ
นั่นแหละฮะครับสิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดนะฮะคือแรงศรัทธาแรงปาฏิหาริย์ครูบูชาพระต้องร่วมกันท่านผู้ชมนะฮะอย่าประมาทต่อครูนะครับเพราะว่าครูทุกท่านผมก็มีครูบาอาจารย์เหมือนกันสิ่งที่ทำให้ดีได้ก็คือเป็นคนดีคิดดีนั่นแหละครูของคนครูทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะเอาล่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ คุณผู้ชมที่มีคำถามต่างๆ
ครับ
อยากจะให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราว รวมไปถึงออกแบบลายเซ็นกันนะคะ ก็พิมพ์ เอช เจ
ครับ
ชื่อนามสกุล แล้วก็คำถามค่ะ ส่งมาที่ สี่สองสอง หนึ่งหกศูนย์หก และวันนี้พิเศษเลยนะคะ คุณผู้ชมที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามา มีโอกาสนะคะ ได้เป็นผู้โชคดี สาม ท่านด้วยกัน ได้รับนะคะ ครูพระบารมีศรีวลีเตโชชัย
ครับ
โอ้ต้องบอกว่าครั้งหนึ่งในพิธีไหว้ครูทุกท่านลงทะเบียนมีโอกาสได้รับไป แต่นี่เป็นส่วนหนึ่งที่อาจารย์จะมอบให้กับคนทางบ้านที่ส่ง เอส เอ็ม เอส จริงๆ
ในพกในย่ามก็มีเหลืออยู่บ้างนะฮะไม่ใช่ไม่มีเลยแต่ก็มอบให้ท่านผู้ชมที่ไปแล้วอยากจะได้อีกหรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านอยากส่งกันเข้ามามาขอก็มอบให้นะฮะสามท่านด้วยกันนะครับ
จ้ะ ค่ะนะก็รีบส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานับตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ
ครับ
รวมไปถึงเรื่องราวของแม่นางรถด้วยนะคะ คุณผู้ชมส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะ ก็พิมพ์ เอช เจ ตามด้วยคำว่าแม่ย่านางรถชื่อนามสกุล ทะเบียนรถแล้วก็คำถามส่งมาที่ สี่สองสอง หนึ่งหกศูนย์หก ไม่แน่ อาจจะเป็นผู้โชคดีได้ต่อสายพูดคุยสดๆก็ได้ส่วนใครรอคอยพิธีผูกขวัญแม่ย่านางรถ
ครับ ใช่
รอบปีนี้มีโอกาสใช่ไหมคะ
มีฮะเร็วๆนี้ท่านผู้ชมท่านใดอยากจะนั่นนะฮะลองส่ง เอส เอส เข้ามานะครับบอกกล่าวก่อนเพราะว่าเงินทั้งหมดเนี่ยจะเข้าสู่ในโครงการฟื้นคืนชีวิตนะครับเพราะว่าผมเองจะต้องไปเตรียมน้อมนำให้กับโครงการต่อเนื่องคือเราจะทำเนี่ยทุกเดือนนะฮะอาทิตย์เว้นอาทิตย์หรือว่าอาทิตย์หนึ่งสองสามรายก็ไม่แน่ฉะนั้นแล้วนะฮะโครงการผูกพญานางรถกำลังจะมีขึ้นใครที่เคยผูกมาครบรอบปีนะฮะไหว้ครูรถทั้งนิดนึงนะหรือแม้แต่รถคันใหม่ที่ออกมาป้ายแดงเฉียวชนบ่อยเหลือเกินนะรถป้ายดำซื้อมือสองมามีปัญหา
ค่ะ อืม ค่ะ อา
เตรียมตัวเลยครับปีนี้รับรองไม่ธรรมดาเพราะว่าจะเปิดรับประมาณสามร้อยคันเท่านั้น
โอ้โฮ
นะครับ
นะ ก็ต้องรอคอยแล้วก็รอติดตามกันก็แล้วกัน
อย่าเรียนนะครับครับ
ส่วนใครที่แบบมีความตั้งใจ
ครับ
ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาก่อนได้เลยนะคะตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ